สำหรับน้องๆนะครับที่จะยื่น ISE รอบ 1 ของปีนี้เนี่ย ISE มีแนวโน้มที่จะถมคนมาที่รอบ 1 จากปีที่แล้ว 220 คนรอบ 1 ไปเป็น 307 คน เพิ่มขึ้นเกือบ 50% เลยทีเดียว ตามประกาศนะครับ รอบ 2 รับแบบคะแนนแค่ 16 คนเองแปลว่าน้อยลงมากๆเลย ซึ่งสิ่งนี้มันจะมีข้อดีกับเรายังไง 1 ครับ น้องๆ หลายๆคนเนี่ยก็จะสอบติดรอบ 1 ได้ง่ายมากขึ้น รอบ 1 การแข่งขันก็จะต่ำลงแน่นอน พอรอบ 1 ของปีนี้มันเพิ่มไปเป็น 300 กว่าคน ยังไม่รวมตัวสำรองอะไรอีกนะ ดังนั้นเนี่ยพี่จำเป็นต้องใช้สถิติของรอบ 1 และรอบ 2 ของปีที่แล้วรวมร่างกัน เพื่อจะมีวิเคราะห์ปีนี้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยคะแนนของรอบ 1 ปีนี้น่าจะลดลงค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับรอบ 1 ปีที่แล้ว ACT Science เนี่ยขอ 32 เป็นอย่างน้อยละกัน 32 เนี่ยพี่ว่ายังพอไหวขอ 32 ขึ้นไปนะครับ ส่วน CUTS นะครับพี่ขอ 1,000 ขึ้นไป งั้น 32 กับ 1,000 เนี่ยพี่ว่าน่าจะพอ safe safe อันนี้ let's say ว่าวิชาอื่นของเราโอเคนะครับ ตัวอย่างเช่น IELTS อาจจะได้เกิน 7 SAT Math อาจจะได้เกิน 770 780 ขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ที่ดีแล้ว ACT เดือน December ไม่น่าทัน ISE รอบหนึ่ง คือคิดไปเลยว่าไม่ทัน โอเคไหมคือถ้ามันทันเป็นโชคดี แต่ถ้าให้คิดเผื่อไว้เลยว่ามันไม่ทัน ดังนั้นเนี่ยน้องๆที่ตอนเนี้ยสอบ ACT มาตลอด แล้วยังได้คะแนน ACT ยังไม่ดีเนี่ยอาจจะต้องหาหนทางใหม่แล้วว่าเอ้ยเราจะหนีไป CUTS ได้ไหม ซึ่งพี่ขอพูดเลยนะ ตอนนี้ถ้าเราจะเตรียม CUTS นะ ต้องทัน ต้องเตรียมแล้ว ต้องกระดิกตัวตอนนี้แล้ว ต้องรีบเรียนตอนนี้แล้ว เพื่อจะให้มันทัน รอบหนึ่งมันรับเยอะขึ้น แต่รอบ 2 มันรับน้อยลง นั่นมาแปลว่ารอบ 1 การแข่งขันก็จะต่ำลง และรอบ 2 การแข่งขันก็จะสูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยพี่อยากให้หนูทุ่มเทรอบ 1 ไปเลย ทุ่มเทรอบ 1 ไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะปีนี้เขาถมมารับรอบ 1 เยอะค่อนข้างเยอะจริงๆ